ห่างๆจ้ะ เดี๋ยวคอหัก เพื่อน น่าจะ100กว่าดอกนะ100กว่าดอกได้จ้ะ ทุกคนทุกคนทุกคน <laughs> นี่นะ นั่นอีกดอกหนึ่ง <laughs> ดีใจขนาด มาเก็บเลย เก็บเลย เก็บเลย นี่ เนื้อแน่น เนื้อยังแน่นอยู่เลยทุกคน มีอีกไหมจ้าพิสูจน์กันนะอุ้ยดีจ้ะเพื่อนๆ ดีดีดี แต่ได้อีก2-3วันนี้ถ้าทางจะขึ้นยากแล้วจ้ะเพราะว่าถ้ามันเย็นถึงพื้นดินนะนะ มาจ้ะ กลางคืน4องศาอย่างเงี้ยนะจ๊ะตอนเนี้ยสองวันแล้วนะ2คืนแล้ว แล้วมันจะขึ้นไม่ได้จ้ะไอ้ที่จะเหลืออยู่คือที่ขึ้นก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยที่โผล่ขึ้นมาแล้ว นี่ยังแข็งนะ เพื่อนๆได้อยู่ได้อยู่ คิดว่าไม่มีแล้ว เก็บเด้อเก็บเด้อเก็บ โอ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> กล้องเรา มันไม่ได้มุมเนาะ อันนี้ดูยังเล็กอยู่เดี๋ยวไม่เอาเอาอันนี้ดีกว่า ดอกเดียวนะจ๊ะ เจอดอกแรกเลยเอา รีบไปเดี๋ยวหนาว โหนี่ ไม่ใช่เล็กๆนะนี่ นี่ เบลอเลย นี่อีกดอกจ้าทุกคน โอ้ย เป็นดอกล้วนแต่โตข้างล่างทั้งนั้นเลยจ้ะ ดูดิ โตข้างล่างหมดเลย นี่ดอกจ้า โตล่างหมดเลยจ้ะ นี่ ไม่กล้าโผล่ขึ้นข้างบน อันนี้ล่ะ อันนี้ก็โตล่างไหม โอ้โหเพื่อน เอาไปกินแล้วกันนะ ขออภัยจริง นี่อุ้ยกินได้นะ ขออภัยนิ้วมือเรา <laughs> เพื่อนๆนี่อันนี้ก็โตล่างจ้ะ นี่ โตล่าง ไม่กล้าโตบน อันนี้ อุ้ยไม่รู้เห็ดหยัง จ้า <laughs> ไม่รู้ว่ามันได้ไหมนะ ไปลุ้นกันนะ เดี๋ยวตัดให้ดูเลย ใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ตัดเลยเนาะ ไม่รู้ได้กินหรือเปล่านะจ๊ะโอ้เพื่อนๆดูว่าทางไม่ได้กินแล้ว มาจ้ะทุกคนนี่ ยังได้อยู่นะนี่ตรงนี้นะ เปื่อยก็มีนะจ๊ะ มา คน นิดหนึ่งก็เอา ใช้ได้จ้ะดอกเนี้ยเย็นเจี๊ยบเลยเห็ดอะ เห็ดเริ่มเปื่อยเย็นเจี๊ยบเลยเห็ดน่ะดอกเล็กๆนี่ วันนี้เก็บเห็ดแบบจับปุ๊บนี่เห็ดตัวเย็นเจี๊ยบเลย เพื่อนมาพอได้อยู่มีคนมาแล้ว <laughs> เราก็คิดว่ามีเราคนเดียวเรามาเนี่ยหาเห็ดนะ โอ้หนาวแล้ว ว้าย หลอกกันชัดๆ โอ้โหนี่ หนำใจเลย มาเก็บละ นี่จ้ะทุกคน เก็บก่อนนะยังไม่ตัดนะ ที่แรกว่าไม่มีใครมีแต่เราคิดผิดแล้วไม่ได้มีแต่เรา โอ้ย เอาก่อน มาจ้ะ เดี๋ยวได้อยู่ เป็นคู่กันเลยเดี๋ยว นี่จ้ะ นี่จ้ะดอก อย่าเปลี่ยนถุงมือแล้วนะขาด <laughs> ดอกกำลังกินเลยจ้ะ งามนะ หนาวหนาวหนาวว่า ขอแสงนิดนึงขอแสงนิดนึงวะ เก็บเลย ตัดขาจ้ะ เราก็แบกขี้ดินกลับบ้านทุกวันเลย เวลามาเก็บนะ หนาวหนาว 11-12 องศาเอง นี่ไงความหนาว จะไปแล้วนะจ๊ะ แอบอยู่เนี้ย แอบ เอาออกมาดิ นี่ โอ้ ใหญ่มากเลยมาจ้ะ โอ้ กำลังดีเลยเพื่อน แอบคงแอบมาหลายวันแล้วแหละ นี่ ใช้ได้เลยจ้ะขานะ ต้มก็ได้นะแต่เราจะเอาขาดีกว่าแต่ดอกเดี๋ยวเอาเขียวๆออก มาจ้ะ เหมือนจะเป็นเห็ดหนังไก่ไหมเดี๋ยวดูกันเนาะเห็ดผึ้งหวานข้างนอกนี่ก็มีนะเนี่ย โหเพื่อนหนาวแล้วไปทอดได้อยู่จ้ะ น่าจะเป็นอีกวันสองวันก็จะ หมดแล้วนะ ขึ้นใหม่คงขึ้นไม่ได้แล้วจะดินเย็น ถ้าดินไม่อุ่นนะ คน อันนี้หนังยังดีอยู่เลยจ้ะ นี่ เอาให้เพื่อนดูหน่อยหนังดีมากเลยเอาฟองออกเพราะฟองเป็นสีฟ้าละ เอาไปต้มไปกินก็อร่อยนะจ๊ะ มาดูดินี่เห็ดหนังไก่บ่จ้า อันนี้จะได้เห็ดหนังไก่อยู่นะใช่เลยทุกคน นี่อุ้ยงามมากเลย นี่เห็ดหนังไก่ โอ้ เพื่อนๆโอเคมากเลย แล้วนู่นเห็ดอะไรไปดูดิได้เห็ดผึ้งทรายนะดอกกำลังกินเลยนี่ นี่ดอก ไม่ได้เห็นนะ นี่ เห็ดผึ้งทรายจ้ะ กินได้นะอร่อย3 ดาวไงเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะจ๊ะ3 ดาว มันมีแก่ไปหลายดอกแล้ว นี่เห็ดผึ้งทราย ดอก ยังดีอยู่เอาทากออกไปหน่อย ไม่แบกไปด้วย3 ดาวจ้ะ เราว่าเราจำไม่ผิดหรอก กินได้นะจ๊ะในตำราสวีเดน ดอก ไม่ได้ถ่ายจ้ะลืม ก็จะเห็นว่าเขาเริ่มหนาวแล้วจ้ะ มีจังหวะตัดก็ตัดนะจ๊ะเพราะว่าโอ้ยหนาวหมดเลย อยากไปดูฝั่งโน้นสักหน่อยนึงแต่ว่าต้องถีบไปไกลอยู่ มาจ้ะให้ทุกคน มีหนาวเห็นไหมนะอันนั้นหนาวเปื่อยเลย ทนไม่ไหวไปก่อนแล้วบายบาย คิดดินออก อาทิตย์นี้ยังพอเก็บได้อยู่ กับเห็ดที่แบบ ขึ้นแล้วอะไรเงี้ย แล้วเขากำลังโต นี่จ้ะทุกคน เกือบไม่เห็นทุกคนดูดินี่ อันนี้นะ เดี๋ยวคอหัก มาเลยจ้ะ มาเด้อจ้า โอ้โห ไม่คิดเลย งามมากเลยงาม คนนี่โอ้ยยังหมานเลยจ้ะ คนนี่โอ้ยยังหมานเลยจ้ะ ดอกเดียวนี่จ้า นู้นอีกดอกเพื่อนๆ ไปเอาไปเอา ไปเอาไปเอา ไปเอานี่จ้าเพื่อนๆนี่จ้าดอกนี้ โอ้โหงามมากเลยดอกนี้ งาม นี่จ้านู้นอีกดอกเพื่อนเดี๋ยวก่อนนะ มีอีกดอก วางไว้ลายทางเลย มาเราเห็นนะแวบแวบโอ้ยมีเฮิร์ตคันทะเลลด้วยนี่ เดี๋ยวเก็บใส่ถุงหน่อยโอ้ตรงนี้มีหลายดอกอยู่นะแต่ว่าเห็ดผึ้งเนี่ยดอกสวยมากเลยจ้ะ นี่โอ้ นี่ โอ้นี่เฮิร์ตคันทะเลล มันก็ไม่ใหญ่มาก เฮิร์ตคันทะเลล หรือว่าเห็ดดำขาเหลืองอะจ้ะ เอาที่ก่อนเนาะ โอ้ย มีออเดอร์นะหาเหลืองอะ <laughs> เป็นแพสเนี่ยเขาอยากกินเห็ดขาเหลือง เนี่ยเห็ดดำขาเหลืองนี่แหละเราไม่รู้เราจะได้หรือเปล่าตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราเจอเราก็เก็บไปแล้วกันเนาะ นั่นนี่ เก็บด้วยเนาะ ได้เท่านี้อ่ะไป เพื่อนดู งามไหม นะอุ้ยกำลังดีเลยจ้าเพื่อน ยังพอได้อยู่ กลัวก็กลัวละตัวเห็ดเห็ดก็อยากเก็บงามมากเลยจ้ะ คิดว่าหนอนยังไม่กินเอ้ามีนี่ <laughs> ขอควานเนี่ยนะ โอ้โห คนเอ้ยดอกก็สวย ควานออกนี่ ควานออกอ่ะ เห็ดส่วนมากถ้าดอกใหญ่อะ ใครที่ดงเห็ดเยอะๆหนอนจะกินไม่ทันจ้ะ แต่ห่างๆแบบที่เราเก็บเนี่ยหนอนกินทันจ้ะ ส่วนมากจะไม่ค่อยเหลือถึงคนเก็บเท่าไหร่นะ เพราะหนอนมันกินเร็ว หนอนมีทั้งตัวใหญ่และตัวเล็ก นี่จ้ะ เริ่มเย็นแล้ว